สี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งหลังจากผมเกิดมาได้หกปีกันทุกวันทุกวัน แต่คนไม่ได้สนใจว่าประชารัฐคืออะไร ก็กราบเรียนว่าความหมายที่ชัดเจนก็คือประเทศหรือเมืองของปวงชน ถ้าจะเติมเข้าไปในที่นี้คือปวงชนชาวไทย และถ้าหาก และมั่นคงต่อไป ก็จะต้องพร้อมใจกันที่จะรักษาประเทศไทยไม่มีการแบ่งแยก สี่สิบปี มีการ ทำแผนประชาชนกับรัฐบาลร่วมใจกัน วิกฤตทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม ร่วมพลังรวมพลังทุกภาคส่วนของรัฐ และรวมพลังทุกภาคส่วนของประชาชนเข้าด้วยกันเพื่อจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้พ้นไปจาก สามสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อใดก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น น่าเสียดายว่าความคิดตัวไม่ทัน เอกสารพิมพ์มาออกมามากแจกออกไปไม่ถึงคน เพราะก็เป็นเอกสารอยู่ตรงนั้นท่านที่มาในวันนี้โชคดีมากที่ได้รับถุงสีฟ้าบรรจุเอกสารที่ทำให้ท่านมีความเข้าใจในเรื่องของประชารัฐได้มากขึ้น จนจนที่จะเรียกว่าศาสตร์พระราชาขั้นต้นเข้ามาถึงคือเข้าใจ
หลายตำบลก็กำลังงมกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีในเมื่อขนาดฝนมันตกลงมาฝนที่ว่าก็คือเม็ดเงินต่างๆการสนับสนุนต่างๆเงินงบประมาณต่างๆเป็นหลักล้านและไม่ใช่หลักแสนเหมือนสมัยก่อนเราจะทำอย่างไรกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือแผนชุมชนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับอย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับตอนนี้สายต่างๆเข้ามาต่อเนื่องชิงหมูสองตัวนะคุณประยอมนะเอาหมูมาแจกกันเลยนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดศูนย์
ค่ะ
ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้าพรแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านพระคุณเจ้าก็อยู่กับเรา
กลุ่มเครือข่ายของพี่น้องประชาชนที่รวมตัวกันเรียกว่าเรียกตัวเองว่า
ครับเป็นอย่างดี
อย่างนี้นะครับ เรื่องที่จะต้องคุยหรือพัฒนาเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวบ้านจะต้องได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นอยู่ที่อบตไม่ใช่แต่ถ้าหากว่าเราทำกิจกรรมแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องชาวบ้านต้องได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเรายึด
ครับ
หลักการว่าคนส่วนใหญ่ของคนถือตองต้องได้รับผลประโยชน์
ถึงตอนมี
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ว่าความคิดเห็นของเราส่วนใหญ่จะจะขัดแย้งกับของคนที่นั่น
ครับ
ผลิตเมล็ดพันธุ์เองใช้เองปีหนึ่งเนี่ยลดค่าใช้จ่าย
ตลาดไม่มาช่วยเนี่ยก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในยุทธศาสตร์
บัวใหญ่สอบถามข้อมูลกันยังไงฮะ
ค่ะบัวใหญ่จะใช้กระบวนการนี้ว่าพอเราจะทำข้อมูลเนี่ย
เอกชนท้องถิ่นท้องที่ทุกส่วนต้องไปช่วยกัน สุดท้ายต้องจัดองค์ความรู้ลงไป ให้กับเกษตรกร มีข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะไปแก้ปัญหา เข้าใจของชุมชนนั้นๆว่าชุมชนนั้นๆเขามีประเพณีวัฒนธรรมสิ่งต่างๆอะไรเขาเขาอยู่แล้วต้องเข้าใจเขาเสร็จแล้วเรา
ซึ่งจะประกอบด้วยประชาชนนับตั้งแต่ปัจเจกชน ครอบครัวชุมชน ทั้งในด้านกาย
ทำนากันมาอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้